เดี๋ยวเราจะมาชมต้นเศรษฐีวินสันนะคะ ออกดอกแล้วค่ะ ต้นนิดเดียว เนี่ยต้นเล็กมาก เดี๋ยวดูทางนี้นะคะเห็นไหมคะต้นเล็ก ต้นเล็กๆเองค่ะ แบบไม่สูงเท่าเข่าเลย เท่าหน้าแข้งเราเนี่ย ชมใกล้ๆ เราจะมาดูอีกดอกนึง จะเป็นต้นกุหลาบนี่ลิ้นมังกรนี่มังกรออกดอกแล้วค่ะ ตรงนี้ออกดอกแล้ว วิตรงนี้ก็มีดอก นี่ค่ะ เศรษฐีวินสันหรือว่าเศรษฐีลัสลินนะคะ เนี่ยลิ้นมังกรอีกช่อหนึ่งนะว้าวออกดอกสวยเลยอ่ะ มันจะเป็นดอกเอื้องนะ โอเคค่ะพาชมดอกไม้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันค่ะบ๊ายบายชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ ดูดอกเศรษฐีนะคะจะได้เฮงๆรวยๆค่ะ